ก็สวัสดีมิตรรักนักลงทุนทุกท่านครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับทีเด็ดเซียนเตื่อยวันนี้เซียนเตื่อยมีฟุตบอลดีๆฟุตบอลเด็ดๆเนี่ยมาแนะนำกันอีกเช่นเคยครับเป็น5คู่เด็ด5คู่เต็งครับประจำวันจันทร์ที่ 22 กรกฎาคมครับ 2567 นี้รับรองว่าเป็น5คู่เด็ด5คู่เต็งอย่างแน่นอนและก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับฝากพี่ๆน้องๆครับท่านใดนะที่สนใจครับอยากจะมีแนวทางฟุตบอลดีๆเนี่ยหรืออยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับเซียนเตื่อยครับก็อย่าลืมครับ @ff777 ครับหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับและเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครับเรามีแนวทางฟุตบอลให้ทุกท่านเนี่ยตลอดทั้งวันอย่างแน่นอนครับและอีกอย่างครับฝากพี่ๆน้องๆครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับในศึกสวีเดนออสเวคานครับคู่ระหว่างทางด้านของ GAIS ครับเจอทางด้านของ AIK Solna ครับคู่นี้เนี่ยจะทำการแข่งขันในเวลาเที่ยงคืนตรงครับ ไปดูตารางคะแนนกันสักหน่อยครับตารางคะแนนของ GAIS เนี่ยแข่งมาทั้งหมด 14 นัดครับชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 6 ครับมีอยู่ 22 แต้มอยู่อันดับที่ 7 ของตารางส่วนทางด้านของ AIK ครับ AIK เนี่ยแข่งมาทั้งหมด 14 นัดครับชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 6 มีอยู่ 20 แต้มครับอยู่อันดับที่ 8 ของตารางเรามาดูในฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่กันสักหน่อยครับเริ่มจากทางด้านของ GAIS ครับ GAIS เนี่ยพวกเขาในฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเนี่ยถือว่าลุ่มๆดอนๆครับเก็บชัยมาได้ 1 เกมครับเสมอมา 2 และแพ้ไป 2 เกมครับโดยนัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะแพ้ให้ทางด้านของซีเรียลมาเนี่ย3-1ครับส่วนทางด้านของ AIK ครับ AIK เนี่ยถือได้ว่าฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะว่า 5 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาเก็บชัยมาได้เพียงแค่ 1 เกมครับและอีก 4 เกมเนี่ยแพ้มาทั้งหมดเลย โดยในนัดล่าสุดเนี่ยก็ชนะทางด้านของ BK มาได้ที่2-1ครับ เรามาดูผลงานการเป็นเจ้าบ้านของ GAIS กันสักหน่อยครับโดย 5 นัดหลังสุดในการเป็นเจ้าบ้านของพวกเขาเนี่ยชนะมา 3 เกมครับและเสมอไปได้ 2 เกม ส่วนผลงานการเป็นทีมเยือนของ AIK ครับ AIK เนี่ยในการออกไปเยือนพวกเขา 5 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะมา 1 เกมครับและแพ้ไปถึง 4 เกมครับ แต่ทว่าครับผล Head to Head เนี่ยกลับเป็นทางด้านของ AIK ครับที่ทำได้ดีกว่าครับโดย AIK เนี่ยใน 5 นัดหลังสุดครับพวกเขาชนะไปได้ถึง 4 เกมครับและทางด้านของ GAIS เนี่ยชนะมาได้เพียงแค่ 1 เกมเท่านั้นครับโดยนัดล่าสุดครับในปี 2017 เนี่ยก็เป็นทางด้านของ AIK ครับที่ชนะไปได้1-0ครับ เรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมกันสักหน่อยครับเริ่มจากเจ้าบ้านอย่าง GAIS ครับพวกเขาจะพาใช้งานทางด้านของแจ็คคูเปอร์ครับและทางด้านของโรบินเวนดินครับและอีกรายเนี่ยเป็นทางด้านของเอ็กชอนบีนาคูครับอีกรายเนี่ยเป็นทางด้านของริชาร์ดไฟเดย์ครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่แต่ทว่าครับจะได้ตัวทางด้านของโยอาคิมอาเบิร์กครับกับทางด้านของวิลเลียมมิโลวานโนวิชครับสองตัวหลักครับที่พ้นโทษแบนกลับมาส่วนการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะวางในระบบ 4-3-3 ครับพร้อมกับวางทางด้านของกุสตาฟลุนสเกนครับและทางด้านของอเล็กซานเดอร์ครับและอีกรายเนี่ยเป็นทางด้านของเมอร์วานเซลิกครับเป็น3ประสานในแดนหน้าครับผม ส่วนทางด้านของทีมมาเยือนอย่าง AIK Solna ครับเกมนี้เนี่ยจะไม่มีทางด้านของซานเดอร์เฟสซาอีครับและทางด้านของอับดีฮาคีอาลีครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ขณะที่ทางด้านของมาตินครับและอีกรายเนี่ยเป็นทางด้านของอันตอนครับที่ยังต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามครับส่วนการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะวางในระบบ 4-3-3 ครับพร้อมกับวางทางด้านของยอนิสเนี่ยลงล่าตะข่ายกับทางด้านของโอมาสฟาราสครับในแดนหน้า เรามาดูกันที่ราคาครับราคาเนี่ยเปิดมาให้ทางด้านของ GAIS ครับต่อที่ 0-0.5 ครับหรือปอปาตากลมของเรานี่เองราคาบางบนเนี่ยอยู่ที่ 2.5-3 ครับ ในทัศนะของคู่นี้ครับผมมองว่าเจ้าบ้านอย่าง GAIS เนี่ยในนัดล่าสุดครับก็เพิ่งพ่ายให้กับทางด้านของซีริอุสมาที่3-1ครับทำให้ตลอด 5 เกมหลังพวกเขาเนี่ยเก็บชัยได้เพียงแค่ 1 เกมเท่านั้นครับแต่อย่างไรก็ดีครับการได้เล่นในบ้านเนี่ยยังมองว่าถือความได้เปรียบครับจากสถิติ 5 นัดหลังเนี่ยที่ในการเป็นเจ้าบ้านพวกเขาชนะไปถึง 3 เกมและเสมอมาเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นครับ ใน 5 นัดหลังเนี่ยพวกเขาไม่เคยพ่ายให้กับใครเลย ในขณะที่ทางด้านของทีมมาเยือนอย่าง AIK ครับพวกเขาเนี่ยคว้าชัยมาในนัดล่าสุดเนี่ยที่ชนะทางด้านของฮามสตาร์ทมาที่2-1ครับ ผลงานก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับเพราะหลุดแพ้มาอย่างต่อเนื่องให้เห็นครับราคาเนี่ยเปิดมาให้จัดว่าเปิดให้เลือกอยู่ด้วยนะ ก็นับว่าคุ้มพอสมควรครับที่จะถือห่างทางเจ้าบ้านในเกมนี้นะทีเด็ดครับวาง GAIS เสมอครับฟันธงครับสกอร์ GAIS ชนะ 2-1 ครับมาต่อกันที่คู่ที่ 2 ครับในศึกเดนมาร์กซูเปอร์ลีกครับ คู่นี้เนี่ยเป็นคู่ระหว่างทางด้านของลิงบี้ครับเจอทางด้านของโคเปนเฮเกนครับคู่นี้จะทำการแข่งขันในเวลาเที่ยงคืนตรงครับ เรามาดูตารางคะแนนกันสักหน่อยครับเริ่มจากทางด้านของลิงบี้ครับแข่งมาทั้งหมด 22 นัดครับชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 11 มีอยู่ 23 แต้มครับอยู่อันดับที่ 8 ของตารางส่วนทางด้านของโคเปนเฮเกนครับโคเปนเฮเกนเนี่ยแข่งมาทั้งหมด 22 นัดครับชนะ 14 เสมอ 3 แพ้ 5 มีอยู่ 45 แต้มอยู่อันดับที่ 3 ของตาราง ส่วนในฟอร์มการเล่นเนี่ย 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับมาดูทางด้านของลิงบี้กันก่อนครับลิงบี้เนี่ยใน 5 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับใน 5 นัดเนี่ยพวกเขาทำได้แค่ชนะ 1 เสมอ 1 ครับและแพ้ไปถึง 3 เกม และในนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ทางด้านของฮิลเลอร์ลอดไปที่3-0ครับ ส่วนทางด้านของโคเปนเฮเกนครับใน 5 นัดหลังสุดเนี่ยฟอร์มพวกเขาเนี่ยเก็บชัยไปได้ถึง 3 เกมครับและเสมอมา 1 และแพ้ไปเพียงแค่ 1 เกมเท่านั้นครับในนัดล่าสุดเนี่ยก็เจอทางด้านของซอนเดอร์จีสกี้ครับก็เป็นฝ่ายชนะไปได้ที่3-2ครับ โดยผลงานในการเป็นเจ้าบ้านของลิงบี้นะครับ5นัดหลังสุดครับการเป็นเจ้าบ้านของพวกเขาเนี่ยชนะมา 2 เกมครับและแพ้ไปถึง 3 เกม ส่วนการออกไปเยือนทางด้านของโคเปนเฮเกนครับใน 5 นัดหลังสุดเนี่ยในการเป็นทีมเยือนพวกเขาชนะ 3 ครับเสมอ 1 และแพ้ไป 1 เกมครับ ในการเจอกันของคู่นี้เนี่ยหรือ Head to Head ครับ5นัดหลังสุดครับเป็นทางด้านของโคเปนเฮเกนครับที่ทำได้ดีกว่าครับใน 5 นัดเนี่ยเขาชนะไปทั้งหมดเลย เรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมกันสักหน่อยครับ เจ้าถิ่นอย่างลิงบี้ครับ พวกเขาจะต้องเช็คความฟิตทางด้านของแม็กซ์นุกเยนเซ่นครับกองหลังที่มีอาการเจ็บหัวเข่าครับ และนอกจากนี้เนี่ยพวกเขาจะยังไม่มีทางด้านของอันดีกุนยอนเซ่นครับกองหน้าดาวซันโวประจำทีมครับที่ย้ายไปทางด้านของเกวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับรวมถึงทางด้านของโทชิชุควานี่ครับย้ายไปทางสตวนกาดครับอีกหนึ่งราย แต่อย่างไรก็ดีครับพวกเขาเสริมทัพมาใหม่เนี่ยโดยคว้าทางด้านของมาเทียเฮโบครับกองหน้าจากทางด้านของคราโคเวียครับมาเสริมทัพด้านการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะวางในระบบ 3-4-3 ครับโดยที่วาง 3 ประสานในแดนหน้าจะเป็นทางด้านของวิลลี่คูมาโดครับและทางด้านของเฟนเดลิกครับและอีกรายเนี่ยเป็นทางด้านของแซวานแมกนุสสันครับลงบูร่วมกันในเกมนี้ครับ ส่วนทางด้านของทีมมาเยือนอย่างโคเปนเฮเกนครับวันนี้พวกเขาจะขาด 4 กองกลางอย่างเยเลนครับและทางด้านของอาชูรี่ครับรวมไปถึงทางด้านของวิลเลียมเคมครับและอีกรายเนี่ยเป็นทางด้านของลูนี่บายี่ครับที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามทั้งหมดครับ และยังมีรอเช็คความฟิตทางด้านของนิโคลายโบเลเซนครับและทางด้านของโนอาซาซานครับและอีกรายเนี่ยเป็นทางด้านของอันเดียเคอร์นิอุสครับก่อนเกมอีกด้วยครับ ด้านการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับโดยที่มี 3 ประสานแดนหน้าเนี่ยจะวางเป็นทางด้านของจอแดนลาสันครับและทางด้านของออลีออสการ์สันครับและอีกรายเนี่ยเป็นทางด้านของโมฮัมเหม็ด เอลยูนุสซี่ครับลงล่าตะข่ายร่วมกันในเกมนี้ครับ ราคาครับเปิดมาให้ทางด้านของทีมมาเยือนอย่างโคเปนเฮเกนครับที่ 1 ลูกครับราคามองบนเนี่ยอยู่ที่ 3 ครับ ทัศนะของวันนี้ครับเจ้าถิ่นอย่างลิงบี้ครับผลงานในซีซั่นก่อนเนี่ยต้องเล่นในรอบเพย์ออฟของโซนตกชั้นเลยนะแต่ยังทำผลงานได้ดีครับพอที่จะอยู่บนเวทีสูงสุดของประเทศต่อไปครับวันนี้ครับพวกเขาเล่นในแมตช์แรกประจำฤดูกาลใหม่ครับต้องเจอกับทีมแกร่งอย่าง โคเปนเฮเกนครับบอกเลยว่าฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยเจอกับงานยากเข้าให้แล้วครับเลยราคาเปิดออกมาให้ทางผู้มาเยือนเป็นฝ่ายต่อ1ลูกครับ แนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะโคเปนเฮเกนเนี่ยแข็งแกร่งกว่าขุมกำลังเนี่ยมีคุณภาพมากกว่าครับบวกกับสถิติการเจอกันเนี่ยเป็นทางด้านของโคเปนเฮเกนครับที่ชนะรวดมาเลยครับ ฉะนั้นครับเกมนี้เนี่ยผมมองว่าอยู่ฝั่งโคเปนเฮเกนดีรับทรัพย์อย่างแน่นอนครับทีเด็ดครับ โคเปนเฮเกนชนะอย่างแน่นอนครับสกอร์ที่คาดครับโคเปนเฮเกนชนะ 2-0 ครับ เรามาต่อกันที่คู่ที่ 3 ครับคู่ระหว่างทางด้านของนิสนี่ครับเจอกับทางด้านของลูบินคาซานครับคู่นี้เนี่ยจะทำการแข่งขันในเวลาเที่ยงคืนตรงครับเรามาดูตารางคะแนนของทั้งคู่กันสักหน่อยครับเริ่มจากทางด้านของนิสนี่เนี่ยเขาแข่งมาทั้งหมด 30 นัดครับชนะ 8 เสมอ 6 ครับและแพ้ 16 ครับมีอยู่ 30 แต้มอยู่อันดับที่ 14 ของตารางส่วนทางด้านของลูบินคาซานเนี่ยแข่งมาทั้งหมด 30 นัดครับชนะ 11 เสมอ 9 แพ้ 10 มีอยู่ 42 แต้มอยู่อันดับที่ 8 ของตาราง ในส่วนของฟอร์มการเล่นครับเรามาดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่กันสักหน่อยครับ เริ่มจากทางด้านของนิสนี่ครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาเก็บชัยมาได้เพียงแค่ 1 เกมครับและเสมอไป 1 เกม และแพ้มาถึง 3 เกมเลย โดยในนัดล่าสุดเนี่ยก็ชนะทางด้านของอาร์เซนอลตูลามาได้เนี่ยที่2-0ครับก็ยังบอกว่าฟอร์มการเล่นยังถือว่าไม่ดีนะครับ ส่วนทางด้านของลูบินคาซานครับในฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะมา 1 ครั้งครับและแพ้ไป 1 ครั้งครับและเสมอมาถึง 3 เกมครับ เรามาดูผลงานการเป็นเจ้าบ้านกันสักหน่อยดีกว่าครับทางด้านของ นิสนี่ครับนิสนี่เนี่ยในการเป็นเจ้าบ้านของเขาเนี่ย5 นัดหลังสุดครับชนะมา 1 เกมครับและเสมอ 1 เกม และแพ้ไปถึง 3 เกมครับส่วนการเป็นทีมเยือนอย่างลูบินคาซานครับในการออกไปเยือนเนี่ย5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะมา 2 เกมครับและเสมอไป 1 เกม และแพ้มา 2 เกมครับส่วนสถิติการเจอกันหรือ head to head ของคู่นี้ครับเป็นทางด้านของนิสนี่ครับที่ทำได้ดีกว่าเนาะชนะไปได้ถึง 4 เกมครับโดยอีก 1 เกมเนี่ยเป็นทางด้านของลูบินคาซานครับที่ชนะไปได้ครับเรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมกันสักหน่อยครับเริ่มจากเจ้าถิ่นอย่างนิสนี่ครับนิสนี่เนี่ยสภาพความพร้อมวันนี้จะขาดทางด้านของอิริยาซิกุเยฟครับที่บาดเจ็บไป ขณะที่ในรายของมามาดูไมก้าครับหายเจ็บกลับมาแล้วครับแต่ยังไม่ฟิตพอที่จะลงในเกมนี้ครับในส่วนด้านของขุมกำลังเนี่ยพวกเขาได้เซ็นสัญญาคว้าแข้งมาร่วมทีมหลายรายเลยครับในซัมเมอร์นี้ ด้านการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะวางในระบบ 3-5-2 ครับในส่วนของทีมมาเยือนอย่างลูบินคาซานครับสภาพความพร้อมวันนี้เนี่ยพวกเขาจะไม่มีทางด้านของ อุมาลาลีครับ ที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติอุซเบกิสถานครับที่กำลังเตรียมตัวสำหรับการแข่งโอลิมปิกครับและจะพลาดในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลอย่างแน่นอนครับขณะที่ตัวเดี้ยงเนี่ยมีแค่ทางด้านของอูโกชูครับ แค่รายเดียวเท่านั้นครับด้านการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะวางในระบบ 3-5-2 ครับในส่วนของราคาเนี่ยเปิดมาให้ที่เสมอครับราคามองบนเนี่ยอยู่ที่2เนาะ ทัศนะของคู่นี้ครับเจ้าบ้านอย่างนิสนี่เนี่ยครับที่เสริมทัพใหม่มาร่วมทีมเนี่ยหลายคนเลยเนื่องจากฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาทำผลงานได้อย่างเลวร้ายเลยครับขณะที่ทีมเยือนอย่างรูบินคาซานนะครับฟอร์มเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเช่นกันครับ แต่ผมมองว่าราคาเปิดออกมาให้เสมอนะแต่ผมแนะนำว่าให้อยู่ฝั่งเจ้าบ้านดีกว่าครับเนื่องจากดิสนีย์เนี่ยได้เปรียบครับที่ได้เล่นในบ้านเกมนี้เนี่ยเป็นนัดแรกของฤดูกาลด้วยครับแน่นอนว่าต้องเป็นเกมที่ยากอยู่แล้วครับแต่สถิติการเจอกันเนี่ยเป็นทางด้านของดิสนีย์นะที่ทำได้ดีกว่าครับฉะนั้นครับวันนี้เนี่ยอยู่ รองมีโอกาสรับทรัพย์มากกว่าครับทีเด็ดครับรองดิสนีย์ครับ ฟันธงครับดิสนีย์เสมอ 1-1 ครับมาต่อกันที่คู่ที่ 4 ครับใน สวีเดนซูเปอร์ลีเทนครับคู่ระหว่างทางด้านของวานเบิร์กเนี่ยเจอทางด้านของแลนสโคนาครับคู่นี้เนี่ยจะทำการแข่งขันในเวลาเที่ยงคืนตรงครับเรามาดูตารางคะแนนของทั้งคู่กันสักหน่อยครับเริ่มจากทางด้านของวานเบิร์กครับวานเบิร์กเนี่ยแข่งมาทั้งหมด14นัดครับชนะ4เสมอ3ครับแพ้7ครับ อยู่อันดับมีอยู่15แต้มครับอยู่อันดับที่12ของตารางครับส่วนทางด้านของแลนสโคนาเนี่ยแข่งมาทั้งหมด14นัดครับชนะ10เสมอ3ครับแพ้1ครับมีอยู่33แต้มครับอยู่อันดับที่1ของตารางครับ เรามาดูฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดของทั้งคู่กันสักหน่อยครับเริ่มจากทางด้านของ วานเบิร์กเนี่ยในฟอร์ม5นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะมา2เกมครับเสมอ2และแพ้ไป1เกมโดยในนัดล่าสุดครับก็แพ้ให้ทางด้านของเฮลซิงเบิร์กมา1-0ครับส่วนทางด้านของแลนสโคนาครับ5นัดหลังสุดพวกเขาไม่พ่ายให้ใครเลยครับโดย5นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะมาหมดครับ โดยในผลงานในบ้านเนี่ยของทางด้านของวานเบิร์กครับ5นัดหลังสุดในการเป็นเจ้าบ้านครับพวกเขาชนะมา2เกมครับและเสมอไป1และแพ้มา2เกมครับ ส่วนในการออกไปเยือนของแลนสโคนาครับ5นัดหลังสุดในการเป็นทีมเยือนเนี่ยพวกเขาชนะ3เกมครับและแพ้ไป2เกม ส่วนสถิติการเจอกัน5นัดหลังสุดหรือ head to head ของคู่นี้ครับเป็นทางด้านของวันเบิร์กครับที่ทำได้ดีกว่าครับเอาชนะไปได้ถึง4เกมครับ และเป็นทางด้านของแลนสโคนาครับชนะมาได้เพียงแค่1เกมเท่านั้นครับ เรามาดูสภาพความพร้อมเจ้าบ้านกันก่อนครับทางวันเบิร์กเนี่ยสภาพความพร้อมวันนี้เนี่ยจะไม่มีทางด้านของฮานแอนเดอร์สันครับกับทางด้านของโอลิเวอร์อันเฟอร์ซี่ครับ2แข้งครับที่เดี้ยงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดีทั้งคู่ครับคาดว่าแบบนี้เนี่ยจะวางเกมในระบบ 4-5-1 ครับโดยมีทางด้านของออรอนบิติกี้ครับออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าล่าสกอร์และใช้ทางด้านของเคนเนตครับเป็นแกนนำคอยทำเกมลุกอยู่ด้านหลังเหมือนเช่นเคยครับส่วนทางด้านของทีมมาเยือนอย่างแลนสโคนาครับ แลนสโคนาเนี่ยความพร้อมของทีมก่อนลงเตะเนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับแน่นอนว่าขุมกำลังเนี่ยอยู่กันครบเครื่องอย่างแน่นอนครับคาดว่าระบบที่เกมจะใช้เนี่ยในวันนี้เนี่ยจะเป็นระบบ 4-3-3 ครับ ในส่วนของราคาครับเปิดมาให้ทางด้านของแลนสโคนาครับที่ 0-0.5 ครับราคามองบนเนี่ยอยู่ที่ 2.5 ครับ ทัศนะของคู่นี้ครับเกมนี้เนี่ยต้องยกให้ทีมเยือนอย่างแลนสโคนาครับคือเต็งเบอร์ต้นๆครับสำหรับการซิลชัยและ3คะแนนแบบไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนครับเพราะผลงานในการเป็นจ่าฝูงเนี่ยในการกำชัยรวดใน5เกมลีกท้ายเนี่ยแถมซัดไม่เลี้ยง13ประตูเลยทีเดียวครับ น่าจะพอขวากความหวังได้แบบสบายๆครับ จริงอยู่ครับที่เจ้าบ้านอย่างวานสเบิร์กเนี่ยช่วงหลังก็เริ่มทำทรงครับเนื่องจากสถานการณ์หนีตายครับเริ่มไม่ปลอดภัย นั้นทำให้พวกเขาเนี่ยโกยแต้มอย่างต่อเนื่องในช่วงก่อนหน้านั้นครับอย่างไรก็ดีครับล่าสุดเนี่ยก่อนเบรกทีมชาติก็ถูกทางด้านของเฮลซิงเกอร์ครับดับฝันไป1-0หยุดความร้อนแรงลงทันทีครับเชื่อว่าการเผชิญหน้ากันหนนี้เนี่ยยังมั่นใจว่าเกมรุกของทางด้านของแลนสโคนาเนี่ย ที่กดไป 13 เม็ดเนี่ยตลอด 14 นัดที่ผ่านมาครับยังเป็นความหวังสูงสุดของกองเชียร์ได้แบบไม่ต้องเสียวครับ ทีเด็ดครับ ต่อแลนสโคนาครับฟันธงครับแลนสโคนาชนะ 2-1 ครับ และก็เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับในฟินแลนด์พรีเมียร์ลีกระหว่างทางด้านของอินเตอร์ดูคูครับเจอทางด้านของสกิตันครับคู่นี้เนี่ยจะทำการแข่งขันในเวลา 4 ทุ่มตรงครับ เรามาดูตารางคะแนนของทั้งคู่กันสักหน่อยครับเริ่มจากทางด้านของอินเตอร์ตูคูเนี่ยแข่งมาทั้งหมด 16 นัดครับชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 7 ครับมีอยู่ 21 แต้มครับอยู่อันดับที่ 7 ของตารางครับส่วนทางด้านของสนิตันเนี่ยแข่งมาทั้งหมด 15 นัดครับชนะ 3 เสมอ 4 และแพ้ 8 ครับมีอยู่ 13 แต้มอยู่อันดับที่ 10 ของตารางเรามาดูฟอร์มการเล่นของทั้งคู่กันสักหน่อยครับใน 5 นัดหลังสุดเนี่ย ต้องบอกว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับทางด้านของอินเตอร์ตูคูเนี่ยใน 5 นัดหลังเนี่ยพวกเขาเก็บชัยมาได้ทั้ง 5 นัดเลยครับในส่วนของกานิสตันเนี่ยเขาทำได้ดีที่สุดใน 5 นัดก็เพียงแค่เสมอครับส่วนอีก 4 นัดเนี่ยแพ้มาทั้งหมดครับ โดยเรามาดูผลงานการเป็นเจ้าบ้านของอินเตอร์กันสักหน่อยครับในการเป็นเจ้าบ้านของอินเตอร์ตูคูเนี่ย 5 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาเก็บชัยมาได้ 4 เกมครับและแพ้ไปเพียงแค่ 1 เกมเท่านั้นครับส่วนผลงานการออกไปเยือนของ กานิสตันเนี่ยกานิสตัน 5 นัดหลังสุดในการเป็นทีมเยือนครับแพ้ไป 3 เกมครับและเสมอมาเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นครับในส่วนของ Head to Head ของคู่นี้ครับเจอกันมาแค่ 4 เกมเท่านั้นครับและเป็นทางด้านของอินเตอร์คูเนี่ยชนะไปได้ 1 เกมครับและทางด้านของสกิตันเนี่ยชนะไปถึง 2 เกมครับและเสมอกันมา 1 เกม โดยความพร้อมล่าสุดทางด้านเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์ตูคูเนี่ยเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์ครับยังไม่พร้อมใช้งานทางด้านของมิคาเอลอันเมนครับแนวรับวัย 24 ปีครับซึ่งเข้ารับการผ่าตัดและอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวครับเพียงรายเดียวเท่านั้นครับส่วนการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะวางในระบบ 4-2-3-1 ครับ ส่วนทางด้านของกาดิสตันครับทีมมาเยือนอย่างกาดิสตันเนี่ยพวกเขาไม่มีปัญหาตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาให้ต้องกังวลครับส่วนการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะวางในระบบ 3-5-2 ครับ เรามาดูทางด้านราคากันต่อครับราคาเนี่ยเปิดมาให้ทางด้านของอินเตอร์ครับอินเตอร์เนี่ยต่อที่ 0.5-1 ครับราคามองบนครับอยู่ที่ 2.5-3 ครับ ทัศนะของคู่นี้ครับผมมองว่าผลงานทางด้านของอินเตอร์เนี่ยดูดีกว่ากันเยอะครับจากชนะมา 5 เกมรวดในทุกรายการครับมองเกมนี้ครับในการเล่นในบ้านเนี่ยนับว่าเป็นต่อทางด้านของกานิสตันครับ เมื่อทางผู้มาเยือนอย่างกานิสตันเนี่ยกำลังเมาหมัดจากการแพ้มา 4 เกมจาก 5 เกมหลังครับแถมเพิ่งบุกแพ้ทางด้านของคูพีเอสมาเนี่ยที่1-3 ครับ ทั้งราคาเนี่ยเจ้าบ้านถือว่าลุ้นไม่ยากครับที่เรท 0.5-1 เนี่ยก็นับได้ว่าหายห่วงครับถือห่างทางเจ้าบ้านเนี่ย ได้แน่นอนครับทีเด็ดครับต่ออินเตอร์ครับ ฟันธงครับอินเตอร์ตูคูชนะ 2-0 ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่เด็ด 5 คู่เต็งที่เซียนเตื่อยหยิบยกขึ้นมาในวันนี้ครับและอย่าลืมครับพี่ๆน้องๆท่านใดครับที่สนใจครับอยากจะมีแนวทางฟุตบอลเนี่ยมากกว่า 5 คู่นี้เนี่ยก็อย่าลืมครับ @ff777 ครับหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เข้ามาเป็นครอบครัวกันได้เลยครับเรามีแนวทางฟุตบอลให้ตลอดทั้งวันอย่างแน่นอนครับและก่อนที่จะจากกันไปครับฝากพี่น้องครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวีดัสสวัสดีเจอปืนครับ